สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้ผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรรักษ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถเนื่องในวันกิติยากร วันนี้เวลา 10:25 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถโปรดให้หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรรักษ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถเนื่องในวันกิติยากรณกระทรวงพาณิชย์อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีเพื่อระลึกถึงพระเกียรติคุณ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 กับเจ้าจอมมารดาอ่วม ทรงเป็นต้นราชสกุลกิติยากรประสูติเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2417 ทรงสำเร็จการศึกษาสาขาวิชาภาษาบาลีและสันสกฤตจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด ทรงพระปรีชาสามารถด้านการคลังและการเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่ง โดยรัชสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงดำรงตำแหน่งเป็นเสนาธิการกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่ 6 ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์เป็นพระองค์แรก และทรงนำวิชาความรู้มาพัฒนาประเทศ ซึ่งเป็นประโยชน์แก่ราชการแผ่นดินและประชาชนหลายด้าน อาทิ มีพระดำริให้จัดตั้งคลังออมสินเพื่อให้ราษฎรได้นำเงินมาฝาก เพื่อให้ปลอดจากโจรภัยและอัคคีภัย ทั้งยังเป็นการส่งเสริมการออมทรัพย์ ทรงจัดตั้งกรมพาณิชย์และสถิติพยากรณ์ นอกจากนี้ทรงร่างกฎหมายวางระเบียบวิธีการศุลกากร และทรงแก้ไขปรับปรุงภาษีสรรพากรให้เหมาะสมแก่กาลสมัย โอกาสนี้ราชสกุลกิติยากรร่วมวางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะ พระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ากิติยากรวรรักษ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถด้วย องคมนตรีตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศด้านการผลิตและพัฒนาครูและด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะต่างๆได้แก่คณะครุศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะวิทยาการจัดการและคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีได้มุ่งสร้างคุณลักษณะครูศตวรรษที่ 21 ให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นและชุมชนส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีส่งเสริมการศึกษาได้หลากหลายมีการพัฒนาทักษะอาจารย์ผู้สอนทั้ง Reskill Upskill และ New Skill อีกทั้งยังมีการพัฒนาหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีอัตโนมัติและหุ่นยนต์ให้สอดคล้องกับโครงการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่เพื่อสร้างกำลังคนที่มีสมรรถนะสูงสำหรับอุตสาหกรรม New Growth Engine ตามนโยบาย Thailand 4.0 และการปฏิรูปอุดมศึกษาไทยรวมถึงการให้บริการวิชาการด้านวิจัยนวัตกรรมและฟื้นฟูอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมการละเล่นพื้นบ้านของกลุ่มชาติพันธุ์ อีกทั้งการพัฒนาหลักสูตรใหม่และทำความร่วมมือกับหน่วยงานในการพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นให้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน โอกาสนี้องคมนตรีได้พบปะพูดคุยกับผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเพื่อร่วมอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆซึ่งมหาวิทยาลัยให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนอย่างมุ่งเป้าในการปรับกระบวนการจัดการศึกษา มีการใช้กระบวนการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมโดยประสานประโยชน์ร่วมกันระหว่างการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ตัวนักศึกษาให้กลายเป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักสร้างนวัตกรรม ที่นำทักษะต่างๆไปปรับใช้ในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น หรือนำไปสู่อาชีพใหม่ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ทางนี้องคมนตรีได้ยังได้เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการสอนของคณะครุศาสตร์และห้องปฏิบัติการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีอีกด้วย องคมนตรีประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ 9/2565 วันนี้เวลา 9 นาฬิกานายจรัญธาดา กรรณสูตรองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกำมนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติตามนโยบายมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ 9/2565 ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิการพัฒนาชุมชนของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ที่เริ่มดำเนินการในช่วงต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรูปแบบการพัฒนาตามแนวทางโครงการหลวงในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเช่นการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นได้แก่การสร้างเส้นทางเข้าสู่ชุมชนระยะทาง 1,840 กิโลเมตรโดยกรมทางหลวงชนบท ขณะนี้แล้วเสร็จ90%การวางแผนการปลูกต้นไม้และหญ้าแฝกเพื่อป้องกันดินทลายการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรอุปโภคบริโภคซึ่งกรมชลประทานวางแผนก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยและอ่างเก็บน้ำห้วยโป่งโดยกำลังดำเนินการขุดลอกหน้าดินขุดร่องแกนสร้างเส้นทางลำเลียงและทางกรมทรัพยากรน้ำภาคหนึ่งลำปางสร้างระบบกระจายน้ำระยะที่3ใน4หมู่บ้านได้แก่บ้านห้วยขนุนบ้านห้วยโป่งบ้านทีวะเบยทะและบ้านห้วยสีนา นอกจากนี้ได้นำบุก135 กิโลกรัมไปปลูกทดสอบทั้งในแปลงเกษตรกรและแปลงป่าธรรมชาติเพื่อเป็นแปลงฟื้นฟูพืชอาหารให้เกษตรกรบ้านห้วยโป่ง3รายปลูกทดสอบต้นหมาก400ต้นและทดสอบการเพาะเมล็ดจากผลหมากเพื่อเป็นต้นกล้าปลูกฟื้นฟูพื้นที่ อีกทั้งได้ตรวจประเมินหมู่บ้านสะอาด อบรมการจัดการขยะมูลฝอยในครัวเรือน วางเป้าหมายสู่การเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำ เตรียมแผนพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนลดโลกร้อน เตรียมความพร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ผ้าทอเผ่าปากากยอ ย้อมสีธรรมชาติ โดยถอดองค์ความรู้ลายผ้าโบราณ เพื่อการอนุรักษ์และการต่อยอดในเชิงพาณิชย์ ในช่วงบ่ายองคมนตรีได้เดินทางไปติดตามความก้าวหน้าการผลิตพืชน้ำมัน ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยเซี่ยวตำบลบ้านปงอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ โดยการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปพืชน้ำมันจากผลผลิตกลุ่มพืชไร่ ได้แก่งาดำงาหอมและลินิน เป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของน้ำมันสกัดเย็นทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น และจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้การสกัดพืชน้ำมัน นอกจากนี้ศูนย์ห้วยเซี่ยวได้ต่อยอดงานวิจัยและพัฒนากัญชง ซึ่งเป็นพืชทางเลือกที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน โดยเริ่มเมื่อปี 2564 ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกกัญชงภายใต้ระบบปลอดภัย มีเกษตรกรได้รับการส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์และเส้นใยเชิงพาณิชย์ 2 หมู่บ้าน คือบ้านห้วยเซี่ยว และบ้านน้ำซุ้ม รวม 21 ราย จำนวน 61.25 ไร่ทั้งยังพัฒนาโรงงานต้นแบบการสกัดน้ำมันกัญชง ต่อยอดองค์ความรู้ในการลดการปนเปื้อนสาร THC และ CBD ให้เป็นไปตามมาตรฐานกฎหมายกำหนด ให้มีความพร้อมในการผลิตน้ำมันกัญชงทั้งสำหรับผลิตเครื่องสำอางและอาหารสุขภาพ ปัจจุบันกำลังยื่นจดทะเบียนกับคณะกรรมการอาหารและยา โอกาสนี้องคมนตรีได้ตรวจเยี่ยมพื้นที่จัดเตรียมเป็นแปลงสาธิตการผลิตเมล็ด ช่อดอกและโรงเพาะกล้ากัญชงในพื้นที่ 4 ไร่ มีโรงเรือน 16 โรง และเยี่ยมชมกระบวนการแปรรูปกัญชง โดยการมีส่วนร่วมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ซึ่งนำส่วนของใบกัญชงบดละเอียด และเมล็ดกัญชงที่กระเทาะเปลือกมาเป็นส่วนประกอบในอาหารประเภทของหวาน เช่นคุกกี้กัญชง ไอศกรีมกัญชง น้ำนมกัญชง หรือเฮมมิลรวมทั้งผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ได้แก่สบู่ โลชั่น ครีมบำรุงมือ และแชมพูสระผม มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย วันนี้ที่บริเวณบ้านเลขที่ 5 หมู่ 2 ตำบลเมืองบางขลัง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายสุชาติทีฆสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นายจรูญคำทองซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ดังกล่าวประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ได้รับความเสียหายทั้งหลังมีผู้พักอาศัยรวม 5 คนไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและไม่มีผู้เสียชีวิตการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น ในการนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยได้มอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยอีกด้วย สภากาชาดไทยขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญบูชาพระไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตพุทธเจ้าโดยรายได้สมทบทุนโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์บูรณาการบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขหรือ Extended OPD ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สภากาชาดไทยจัดสร้างพระไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตพุทธเจ้าเพื่อมอบให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญบูชาสมทบทุนโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์บูรณาการบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขหรือ Extended OPD ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเพื่อเป็นอาคารผู้ป่วยนอกหลังใหม่มีความสูง 15 ชั้น ชั้นใต้ดิน 4 ชั้นรองรับผู้ป่วยได้ประมาณ 6,000 รายต่อวันมีกำหนดเปิดอย่างเป็นทางการในปีงบประมาณ 2566 โดยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับบนผ้าทิพย์องค์พระ และเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2565 สภากาชาดไทยได้จัดพิธีพุทธาภิเษกณพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครซึ่งในช่วงเช้าได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จไปทรงจุดเทียนชัยในพิธีพุทธาภิเษก ในช่วงบ่ายได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษก พระไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งที่เป็นพระทยานิพุทธสัมโภคกายพระนามของพระองค์แปลว่าพระพุทธเจ้าที่เป็นครูผู้รู้ถึงแนวทางการขจัดปัดเป่าให้พ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากการเจ็บป่วยทั้งทางร่างกายและจิตใจเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตเพื่อบรรลุถึงแนวทางการพ้นทุกข์ของสรรพสัตว์ในโลกพระไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตพุทธเจ้าที่จัดสร้างประกอบด้วยองค์พระหน้าตัก 21 นิ้วจัดสร้าง 39 องค์ องค์พระหน้าตัก 9 นิ้วจัดสร้าง 5 ธาตุได้แก่ธาตุน้ำสีน้ำเงินธาตุทองสีขาวธาตุดินสีน้ำตาลธาตุไฟสีแดงและธาตุไม้สีเขียวจัดสร้างธาตุละ 239 องค์ รูปหล่อลอยองค์เนื้อทองคำแท้จัดสร้าง 199 องค์เนื้อเงินรมดำซาตินจัดสร้าง 1,999 องค์เนื้อบรอนซ์รมดำซาตินจัดสร้าง 19,999 องค์ชุดเหรียญแบนรูปไข่ครบเบญจธาตุ 5 สีจัดสร้าง 1,999 ชุดและเหรียญแบนองค์นูนเนื้อทองแดงจัดสร้าง 100,000 เหรียญ ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญบูชาได้ทางเว็บไซต์ https://ไภสัชยคุรุ.redcross.or.th/ บริการจัดส่งโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หรือร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสภากาชาดไทยชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย 2 ประเภทบัญชีออมทรัพย์เลขที่ 045-262-5888 ใบเสร็จรับเงินสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022564623 ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญบูชาพระพุทธรูปพระกริ่งเหรียญพระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์สมทบทุนเพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดสร้างพระพุทธรูปพระกริ่งเหรียญพระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์ตามพระดำริสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเพื่อมอบให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญบูชาสมทบทุนเพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งมีขนาด 400 เตียงเป็นศูนย์การรักษาเฉพาะทางเพื่อการตรวจวินิจฉัยและรักษาด้วยวิทยาการแพทย์ขั้นสูงอย่างครบวงจรมีกำหนดแล้วเสร็จและจะเริ่มเปิดให้บริการในเดือนธันวาคม 2565 ซึ่งเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2565 ณ บริเวณหน้าหอพระโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีได้เสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูปพระกริ่งเหรียญพระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์โดยมีสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์ที่จัดสร้างมีพุทธลักษณะแบบประยุกต์ร่วมสมัยปางนาคปรกบนพระหัตถ์มีหม้อยาในคติมหายานเชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาโรคปลดเปลื้องความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของมนุษย์ทั้งโรคทางกายทางใจและทางกรรมประกอบด้วยเหรียญทองคำขัดเงาขนาด 70 มิลลิเมตรพระบูชาขนาดหน้าตัก 5.7 นิ้วและขนาดหน้าตัก 3.7 นิ้วพระกริ่งทองฐานทองพระกริ่งทองฐานเงินพระกริ่งเงินฐานเงินพระกริ่งเงินฐานบรอนซ์พระกริ่งบรอนซ์ฐานบรอนซ์และเหรียญโลหะสีเหลืองผู้มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 430-035-0808 ชื่อบัญชีโครงการศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ใบเสร็จลดหย่อนภาษีได้2เท่าติดต่อขอรับพระบูชาได้ที่ชั้น1อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์หรือสามารถร่วมบริจาคและติดต่อขอรับผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line My Shop เภสัชยคุรุจุฬาภรณ์คลิก https://shop.line.me/@750iupgc สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025766131 จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสฤษดิ์ สวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ
รายการ